สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ M Family Life in UK ค่ะ วันนี้หม่อมมีข่าวแซ่บๆที่ชาวสายออมทั้งหลายต้องตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครมีเงินออมในบัญชีแบบไม่ได้วางแผนดีๆเกิน สามพันห้าร้อย ปอนด์ บอกเลยว่าอาจจะมีเพื่อนใหม่ที่ชื่อ เอช เอ็ม อาร์ ซี ส่งจดหมายสุดเซอร์ไพรส์มาทักทายถึงหน้าประตูบ้านกันเลยทีเดียว ใครเคยเจอแล้วบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อยเร็ว คือแบบนี้ค่ะทุกคนเพิ่งผ่านพ้นไปสดๆร้อนๆเลยกับวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปีภาษีใหม่ของสหราชอาณาจักรของเรานั่นเอง พอถึงช่วงนี้ล่ะค่ะที่บรรดาเจ้าหน้าที่ เอช เอ็ม อาร์ ซี เขาก็จะเริ่มปฏิบัติการสอดส่องเงินในบัญชีกันอย่างขมักเขม้นว่าใครกันนะที่ได้รับดอกเบี้ยจากบัญชีออมทรัพย์ไปเท่าไหร่กันบ้าง แล้วถ้าดอกเบี้ยที่ได้มานะคะ มันเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ ก็เตรียมตัว เตรียมใจ รับจดหมายเรียกเก็บภาษีแบบงงๆกันได้เลยนะคะ เมื่อก่อนเคยได้แต่จดหมายทวงหนี้เพื่อน ตอนนี้ level up ค่ะ จดหมายจาก เอช เอ็ม อาร์ ซี นี่มันแบบว่า เศร้ากว่าอกหักรักคุดอีกสิบเท่าเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าว่าไอ้เกณฑ์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ต่อปีต่ำกว่า ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าเผื่อดอกเบี้ย หรือว่า Personal Saving Allowance อยู่ที่ฟังดีๆนะคะ หนึ่งพัน ปอนด์ต่อปีค่ะ โอ้โห เหมือนเขาให้เงินเรามาใช้ฟรีๆ หนึ่งพัน ปอนด์เลยเนาะแต่ชีวิตไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ ถ้าใครที่เงินเดือนเกินกว่านั้นตั้งแต่ ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปอนด์ไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อปี ค่าเผื่อตรงนี้ก็จะลดลงมาเหลือแค่ ห้าร้อย ปอนด์เท่านั้นเองค่ะ และที่พีคที่สุดสำหรับใครที่มีรายได้ต่อปีแบบจุกๆ เกิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ขึ้นไป ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าค่าเผื่อดอกเบี้ยของคุณจะเหลือศูนย์ค่ะศูนย์แบบไม่มีอะไรมาต่อท้าย เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่ก็เตรียมตัวเสียภาษีเท่านั้นเลยนะคะ นี่มันยุคสมัยอะไรกันแล้วเนาะทุกคน อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบแทบตาย สุดท้ายดอกเบี้ยที่ได้มาก็ต้องแบ่งให้รัฐบาล แบบนี้ทำเอาใจบางกว่าตอนดูซีรีส์เศร้าๆอีกนะคะเนี่ย เรามาดูตัวอย่างแบบเห็นภาพกันเลยดีกว่า สมมุตินะคะว่าคุณมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีออมทรัพย์สวยๆ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ แล้วบัญชีนี้เนี่ยเขาก็ใจดีๆให้ดอกเบี้ยมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฟังดูเหมือนจะเป็นได้เงินเพิ่มมาตั้งเยอะใช่ไหมคะ ลองคิดตามดูดีๆนะคะ ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ ก็เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อปีแล้วค่ะ ซึ่งมันก็เกินค่าเผื่อดอกเบี้ยที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้แล้วไงคะทุกคน ถ้าทุกคนอยู่ในกลุ่มที่มีรายได้เกิน ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ต่อปี ก็เตรียมจ่ายภาษีจากไอ้ส่วนที่เกินมา ห้าสิบ ปอนด์ได้เลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งถอดใจกันไปนะคะทุกคน ในโลกของการเงินเนี่ย เขาก็ยังมีทางออกดีๆเตรียมไว้ให้กับเราอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บเงินออมแบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีดอกเบี้ยเลย ขอแนะนำให้รู้จักกับพระเอกขี่ม้าขาวของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในแอป ธนาคารที่เพื่อนๆมีนะคะ นั่นก็คือ Cash ไอ เอส เอ บัญชีออมทรัพย์แบบปลอดภาษีนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคนเงินที่อยู่ในบัญชี Cash ไอ เอส เอ เนี่ย ไม่ว่าดอกเบี้ยจะงอกเงยมาเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องเสียภาษีสักแดงเดียว <laughs> ดีใจไหมคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังวางแผนจะเก็บเงินก้อนโต หรืออยากจะให้เงินออมของเราเติบโตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ลองศึกษาข้อมูลดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Cash ไอ เอส เอ รับรองว่าชีวิตการออมจะแฮปปี้ขึ้นเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนก่อนที่จะ ต้องขอตัว <laughs> เดี๋ยวจะออกไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ หม่อมก็อยากจะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับนักออมทุกท่านนะคะ ว่าเวลาที่เราวางแผนเก็บออมเนี่ยก็อย่าลืมที่จะคำนวณดอกเบี้ยที่เราจะได้รับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ รายได้ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทันได้ระมัดระวัง อาจจะเจอกับบิลภาษีเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้มาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าแทนที่จะเป็นดอกเบี้ยหวานๆที่เราตั้งใจจะได้รับนะคะกลับกลายเป็นว่าเราจะต้องแบ่งดอกเบี้ยของเรา หรือว่าไม่มีดอกเบี้ยเลยนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะว่าใครชื่นชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง M Family Life in the UK ด้วยนะคะมอมมีสินค้าขายในช่อง TikTok Shop ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาสินค้าสำหรับแม่และเด็ก อุปกรณ์ทำความสะอาดสำหรับแม่บ้านในประเทศอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูโชว์เคสแล้วก็สนับสนุนเพื่อที่หม่อมจะได้ทำช่องดีๆแบบนี้ แล้วก็นำสาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนกันเรื่อยๆนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมว่าเงินออมเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ต้องออมแบบฉลาดๆนะคะทุกคน ก็นำเทคนิคดีๆมาฝากกันผ่านช่องนี้กันด้วย วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย